ป้ Bonjour, องช่วยคั t ทุเสือถือเจสเปคคืออัลเลเบียงสวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะตามนี้เลยจ้าสอนวิธีออกเสียงเคที่ออกมาจากคอหน่อยค่ะพี่มันยากมากถ้าให้เดาเนี่ยคือตัวเอเอในภาษาฝรั่งเศสนะคะมันจะมีเสียงเคเคเคอยู่ในลำคอการฝึกออกเสียงตัวเ ER อหรือว่าตัว R ในภาษาอังกฤษเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจ็บคอแน่นอน วิธีการฝึกนะคะเวลาออกเสียงตัวเอกเนี่ยปากต้องกว้างคะ่ะลิ้นต้องอยู่กับที่แล้วก็คอเนี่ยจะสั่นเลยแล้วก็ใช้แบบคอหอยเยอะมากอย่างนี้นะคะเอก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 จะไม่รัวลิ้นแบบภาษาไทยวเวลาคนใต้ออกเสียงตัวรอเรือนะคะเราจะรัวลิ้นหรือจะไม่เหมือนคนอิตาลีหรือว่าคน อินเดียที่เขาพูดตัวแอเขาจะเรือรัวเลยตัวแอในภาษาฝรั่งเศสคือออกมาจากคอเต็มๆลิ้นอยู่กับที่แอขั้นตอนแรกคือให้แบบเหมือนกำลังกลั้วคอค่ะเคอเคอเคอยังไม่ออกเสียงแอนะคะให้ออกเสียงเป็นแบบเคที่คอก่อนเคอเคอเคอ ฝึกจนเจ็บคอนะคะอมตาฮ้าตะขาบต้องเข้าแล้วค่ะฝึกให้จนเจ็บคอแล้วค่ะพอคล่องแล้วค่ะให้พยายามออกเสียงเป็นเขแขแขออแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ให้ใส่สระเข้าไปเป็นสระอเออีโออูนะคะเป็นคขคี คืออ่ะซ้อมไปอย่างนี้เลยนะคะจนกว่าจะคล่องนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ให้ออกเสียงคำนะคะอย่างเช่นคุดคือคอ่ะอย่างเงี้ยซ้อมไปเลยค่ะซ้อมจนเจ็บคอค่ะแน่นอนว่ายาอมตราห้าตะขาบต้องเข้าเอาไปฝึกกันเนาะอลโพช